ถ้าให้ผมเมาส์ถึง ดีเจ อิคิว นะครับ อิคิว เนี่ยจริงๆเขามีเรื่องให้เผาเยอะมากนะครับเพราะเขาเป็นคนชั่วคนหนึ่งคนชั่วคนหนึ่งนะครับ เราเล่นเป็นคนนิสัยดีครับแต่ว่ามีเรื่องให้ต้องแบบ ให้ต้องจิกต้องกัดตลอดเพราะ อิคิว เนี่ยหลายๆคนจะรู้ไม่ว่าจะฟังถ้าใครเคยฟังคลื่น 94 EFM นะครับจะเคยได้ยินพวกเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของ อิคิว ครับเพราะว่า อิคิว เนี่ย มันเป็นคนที่หัวการค้าครับอย่างเช่นว่าเวลาเราไปงานไปเป็นแขกเซเลบตามงานต่างๆเนี่ยไม่บางทีเราไม่ได้เป็น gift voucher เนี่ยก็จะได้เป็นพวก gift set เป็นผลิตภัณฑ์มาใช่ไหมครับ อิคิว เนี่ยเมื่อได้ผลิตภัณฑ์เป็นพวก ครีมบำรุงผิวหรือเครื่องสำอางมาเนี่ยคือยี่ห้อเขาดีของเขาแพงจริงๆแหละแล้วก็ อิคิว เนี่ยไม่ได้ใช้เพราะเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ อิคิว ก็จะมาถามไม่ว่าจะเป็นพี่โอปอหรือว่าพี่ตุ้ยตุยอะไรเงี้ยถามว่าพี่มีครีมดูแลผิวไหมถ้าใครที่ตกเรียกว่าตกหลุมพรางเผลอไปคุยกับมันนะครับจะโดนมันขายในราคา คือที่มันได้มาฟรีเนี่ยแต่มันจะมาขายครึ่งราคาครับขายครึ่งราคาครับ จริงๆจะว่ามันก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันก็เอามาขายในราคาถูกจริงแต่ว่า ได้มาฟรีไม่ใช่เหรอ
อีดีเจคิวเนี่ยนะคะ
อู้
สนิทกันเพราะมันอยู่คลื่นเดียวกัน แล้วปอก็งงมากว่าทำไมแบบว่า วัยรุ่นไทยถึงแบบว่าปลาบปลื้มชื่นชอบ อิคิว กันปองงมาก ในประเด็นของปอเนี่ย อิคิว เป็นพิธีกรที่มีความสามารถเป็นดีเจที่มีความสามารถแล้วก็แบบว่า แต่นั้นไม่ใช่ประเด็น อิคิว เป็นคนแบบ เป็นคนชั่วค่ะเป็นคนชั่วค่ะ คือ อิคิว จะมีความสุขกับการไปงานอีเวนต์ต่างๆแม้ไม่ได้รับเชิญ
แม้ไม่ได้รับเชิญ
แม้ไม่ได้รับเชิญ
เพื่อจะไปเซ็นรับของเพื่อเอาของเนี่ยมาเวียนขายกันในหมู่คณะมันชอบ ล่าสุดออฟปองศักดิ์ไปซื้อกอล์ฟซื้อกล้อง ตัวหนึ่งเรามาอวดปอ600 บาทเองปอแบบกล้องนี้ไม่น่า600 บาทมาจากไหนซื้อต่อจาก อิคิว มึงต้องไปรับฟรีจากงานอีเวนต์ไหนสักงานหนึ่งมาแล้วก็ไปขายต่อ
พี่โบกับพี่โอปอล์นะฮะในฐานะที่เรานับถือมานานไม่น่าทำกันอย่างนี้เลยไม่น่าทำกันอย่างนี้เลย ในฐานะที่พี่ใส่ผมไปแล้วผมจะเอาคืนนะครับเริ่มต้นที่พี่โอปอล์ก่อน คุณรู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงนะฮะ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็จะมีขนรักแร้ขนรักแร้นั้นเป็นสิ่งที่ส่วนเกินสุดๆเหมือนตูดไก่ของผู้หญิงพี่โอปอล์ไม่อยากถอนไม่อยากโกนเลยไปยิงเลเซอร์ครับแต่พอไปยิงเลเซอร์ขนรักแร้เสร็จเนี่ยมันก็ธรรมดาไปเลยขอยิงขาหนีบด้วย
อู้
อันนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนจริงๆบอกคนอื่นไม่ได้ยิงจริงๆเขายิงขาหนีบด้วย เขาแอบคุยกับเพื่อนผมได้ยินนะฮะ ส่วนพี่โบนี่พี่โบเห็นตอนนี้หล่อๆนะฮะผมมีสาย CNN นะฮะเรื่องกับพี่โบตั้งแต่สาธิตเกษตรสมัยยังอ้ออยู่พี่โบเนี่ยอ้วนและดำ เป็นเด็กที่เตะบอลอ้วนและดำโตมาเพิ่งหล่ออ่ะและที่สำคัญตอนนี้นะฮะอันนี้เห็นได้ชัดๆเลยตดตลอดเวลา สุดยอดเลยครับ ที่มาว่าผมชอบเอาของมาขายหรือว่าขี้งกนะฮะจริงบอกว่าไม่จริงนะฮะผมเป็นคนใช้เงินเป็นไอ้เรื่องของมาขายเนี่ยอันนี้หน้าร้าน 8,500 นะครับ ก็ 4,000 แล้วกันพี่ครึ่งราคาผมลดให้ 45% นะฮะแวต 3% ผมไม่คิดด้วยหรือจะเป็นแว่นตาก็ได้นะครับอันนี้
รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็สามารถผ่อนได้ PayPal นะครับหรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตผมก็รับนะครับ
บ้าเหรอไม่ได้ขายครับก็มีขายบ้างก็มีขายบ้างนะฮะก็อะไรที่แบบเราไม่ได้ใช้เราก็เห็นว่าเพื่อนๆอยากได้อยู่แล้วแล้วก็มาขายแบบถูกๆราคากันเองนะฮะ
ขายเกือบหมดทุกอย่างเลยครับ คุณอย่าไปโกหกคุณผู้ชมเขาดีครับคุณเอาอะไรมาครับไอ้นี่ขายหรือเปล่าครับแว่น
ครึ่งราคา <laughs> ขายถูกครับคือมันเป็นของที่แบบว่าบางอย่างเราไม่ได้ใช้แล้วก็มาขายเหมือนกับการเปิดทางขายของนี่แหละแต่ว่าดูมันแบบจริงมันน่ารักนะไม่ได้ไปดีกว่าไม่พูดละ
ฉันเป็นดีเจให้เธอเห็นเธอและช่วยเป็นดีเจให้
คลื่นผมครับพาไปทอดกฐินที่จังหวัดอยุธยาครับอิคิวก็โอ้โหให้ลงชื่อก่อนเลยใครจะเป็นเจ้าภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรองประธานเป็นประธานอะไรเงี้ยอิคิว เซ็นชื่อช่องเจ้าภาพจ่ายเงิน 1,000 บาทครับอิคิวไปถึงวัดแล้วอิคิวไม่มีตังค์เลยสักบาทอิคิวเริ่มต้นในการขอเงินพี่ทีมงานพี่ผมขอ 1,000 บาทพี่ทีมงานก็ยืมตังค์ ให้ตังค์อิคิวมาจ่ายกลับมาถึงบริษัท อีกวันนะครับมันยังไม่ได้คืนพี่พี่คนเดิมเนี่ยมาทวงอิคิวเงิน 1,000 บาทอารมณ์ว่าพี่แบบอยากให้ได้บุญไงอิคิวบอกอ๋อผมยังไม่มีตังค์พี่อิคิวไปยืมดีเจโอปอต่อครับ อีก 1,000 มาคืนพี่ทีมงาน จนปัจจุบันไม่รู้ว่าพี่โอปอได้เงินหรือยังและไม่รู้ทางวัดรู้หรือเปล่าว่าที่ลงชื่อไปเนี่ยมันไม่ได้เงินมาเลยสักบาทเดียวนะครับไม่ได้เงินมาเลยสักบาทเดียวนะครับ
แล้ววันหนึ่งไปยืนอยู่หน้าคลื่นมันก็เดินเข้ามาพี่เอามา1,000เด้ป้าแบบเอาทำไมอ่ะ ผมจะไปทำบุญพี่ผมเป็นประธานนะเว้ยอ่ะทำบุญไม่ต้องใช้เงินแล้วสิ่งบุญที่สะสมมาเหรอพี่เอามาดิโอพี่เอามาดิโอ เอาไป ปอก็คว้ามันไป1,000แล้วปองงมากก็แบบตกลงเจ้าภาพกฐินกองนั้นน่ะเป็นชื่อมันทำไมเงินปะวะ แล้วก็งงอยู่ว่าจะทำยังไงดีถึงโบจะเอามาคืนให้ก็ตามแต่ปอรู้สึกว่าแบบ อิคิว มันแรงจริงอ่ะ
ฉันเป็นดีเจให้เธอเห็นเธอและช่วยเป็นดีเจให้
คือมันเป็นแบบว่าแม่ทัพหน้าในการจีบหญิงของแก๊งไฟไลฟ์ทั้งหมดแล้วอิคิวจีบใครก็ติดผู้หญิงที่ไหนก็ปลื้มซึ่งบอยอยากจะบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงไทยอย่าหัวอ่อนผู้หญิงไทยอย่าหัวอ่อน อิคิวหน้าตาดีเฉยๆที่เหลือ